แต่วันนี้ผมจะทำน้ำมันเครื่อง เอาน้ำมันเครื่องมาทำอาหาร What the fuck เฮ้ยศิล
อุ้ยนุ่มเลยนะ
ดูดิแม่งล่อนเหนือนี่มาเลย
หืม
กินนี่นะครับได้ดูกันว่าปลาทอดด้วยน้ำมันเครื่องเป็นยังไงลองดูจัดไป โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาปฏิวัติวงการทำอาหารนะครับผมคลิปนี้ทำให้วงการทำอาหารทั้งโลกเนี่ยสั่นสะเทือนแน่นอนเพราะว่าหลายคนไม่เคยเห็นนะดิปกติจะใช้แต่น้ำมันปาล์มน้ำมันพืชในการทำอาหารนะครับผมแต่วันนี้ผมจะทำน้ำมันเครื่องเอาน้ำมันเครื่องมาทำอาหาร What the fuck คิดว่าเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยน้ำมันเครื่องผมว่าจะทำให้เชฟทั่วโลกเนี่ยดูผมเป็น FC แล้วก็จะทำมาแล้วก็จะทำตามกันทั่วโลกนะครับผมวงการทำอาหารทั้งโลกต้องสั่นสะเทือนด้วยน้ำมันเครื่องปะทำไงไปดูกันดีกว่า let's go โอเคนะครับอันดับแรกนี่ปลาเฮ้ยหน้าแดงๆ
ทำไม
อย่าบอกนะว่าอันนี้เพิ่งไปจับมาจากบ่อ
ซื้อมา
ซื้อมาไอ้เหี้ยไม่เล่นอะไรเลยเหรอ
ไม่
เอางี้เลยเหรอ
ซื้อมา
ซื้อมา
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยฉันเพิ่งนึกได้
ทำไม
แกเพิ่งไปเรียนทำอาหารมาคือผมเกริ่นไว้ก่อนว่าศิลป์นะตอนนี้เขาไปเรียนเชฟนะครับด้วยความที่เขามีใจในการรักทำอาหารที่ไปเรียนสถาบันดังเลยใช่
ใช่ ใช่ครับผมไปเรียนที่เลอมา
อย่าบอกนะว่าเลอกระดองเบอร์
เลอการช่าง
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 เลอการช่างที่สอนทำอาหาร
สอนซ่อมมอไซค์
สอนซ่อมมอเตอร์ไซค์
ซ่อมมอไซค์
ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ซ่อมมอเตอร์ไซค์
อย่าบอกนะว่าเขาแอบสอนทำอาหารด้วย
ไม่อะก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
แล้วมึงไปเรียนไหนบอกไปเรียนทำอาหารมา
ไม่มีอะไร ระหว่างที่เขาสอนซ่อมมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะก็คือเขาหิวไงเวลาซ่อมมอเตอร์ไซค์เสร็จเขาหิว
หิว
หิวเสร็จเขาก็สอนเลย
สอนทำอาหาร
ก็สอนซ่อมมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งแล้วข้าวก็สั่งเหมือนเดิม
แล้วมึงไปเรียนอาหารมาจากไหน
ก็นั่นแหละก็คือตอนเย็นไง ตอนเย็นทีนี้
ช่างใช่ไหมช่างสอน
หลังจากเลิกงานใช่ไหมหลังจากเลิกงานเสร็จเขาก็หิวกันใช่ไหม ทีนี้แหละ
ช่างสอน
ไปกินข้าวกันที่ร้านเหมือนเดิม
แล้วมึงได้เรียนทำอาหารจากไหน
ก็คือเรียนจากเมียช่าง
อ๋อเรียนจากเมียช่าง
เมียช่างสอนมา
สอนล้างปลา
สอนล้างปลา
ปลาล้างยังไงนี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
อันนี้ปลาทู
นี่ปลาทูไม้กอง
ปลาทู
เฮ้ยปลาทูแปลกๆนะปลาทูที่เอาไว้เปิดใช่ไหม
ทำไม นั่นมันประตู
นั่นประตูอ๋อโอเคแล้วหัวไม่หายไปไหนวะ
นี่มันโดนปลาตัวอื่นเอาไปแดกแล้วหัว
หัวมันโดนปลาไปเนี่ยเหลือแค่นี้ถอดเกล็ดแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหลือแค่นี้แหละ มันไม่ได้ถอดมันหลุดเอง
หลุดเอง
ว่าแล้วหลุดเอง
อ๋อทำยังไงล้างปลาสอนคนดูเลยล้างปลาล้างยังไง
ก็ตอนนี้คือปลามันตัวแข็งๆนิดนึงนะครับทุกคนเราก็ต้อง เทน้ำออกก่อน โอเคครับขั้นแรกนะครับให้ใช้ฟองน้ำก่อนนะครับในการล้างนะครับก็คือเช็ดซับเหงื่อก่อนนะครับให้มันแบบนะครับก็ซับไปนะครับซับไปนะครับ โอเคครับต่อไปเราก็ใช้สไลด์นะครับกดมาเลยนะครับเนี่ยกด มาทาครับทา เหมือนเป็น
ทาเพื่ออะไรครับวันนี้ทาเพื่ออะไรถามหน่อยทาเพื่ออะไร
การทาแบบนี้นะครับเป็นการหมัก
หมัก
คล้ายๆการหมักแต่เราคือการล้าง
อันนี้คือครูพักรักจำหรือเรียนมา
ครูพักรักจำด้วยแล้วก็เรียนด้วย
โอ้ยใครสอนเนี่ย
ก็เมียช่าง
โอ้ย เฮ้ย
โอเคพอทาอย่างนี้เสร็จก็แตะตีมันนิดนึงนะครับแล้วก็เอาใช้ไอตัวนี้ช่วยด้าน
เพื่ออะไรเพื่ออะไรนี่เพื่ออะไร
สกอตไบรท์เพื่อให้สะอาด
เฮ้ยนี่ไงออกมาเต็มเลยสีโอ้โหถ้าไม่ได้ล้างเนี่ยเห็นปะเห็นคราบไหมเห็นคราบปะ
เออ โอ้โห เออสกปรกอ่ะ
โอ้โห ช่วยได้จริงใช่ปะ
เนี่ย ช่วยจริงดิดูดิ
เอออ่ะเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย Amazing ว่ะสิอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะการที่เราล้างมันก็จะมีฟองมีอะไรแล้วดูน้ำดำปีเลย
น้ำดำว่ะ เฮ้ย
เนี่ยถ้าเราไม่ล้างนะเราก็จะกินน้ำพวกนี้เข้าไป
โอ้โห
เห็นป่ะ
เมียช่าง
เมียช่างสอนมา
เฮ้ยสินแล้วข้างในมันอ่ะ
ข้างในมันไม่ต้องล้างแล้ว
สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วสะอาดแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอ แล้วเราก็ล้างน้ำเปล่า
ล้างน้ำเปล่า
ล้างน้ำเปล่าแล้วเดี๋ยวต้องทำไงต่อตอนนี้
เอาไปทอดเลย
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 ทอดกับน้ำมันพืชเหรอ
น้ำมันเครื่อง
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 จะเป็นยังไงใครดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งว่าเดี๋ยวลองชิมให้ดูด้วยจะได้รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนผมอยากรู้เหมือนกันตายแล้วจะไปไหนใช่ป่ะ
ก็ต้องลองตายก่อน
เออ
มา
มาอยากก็รู้เหมือนกันว่าตายแล้วจะไปไหนเดี๋ยวลองชิมด้วยทอดด้วยน้ำมันเครื่องจะเป็นยังไง
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะไปเลย
เออไป
เริ่มขั้นตอนแรกคือการจุดเตา
จุดเตา
เตาที่ดีต้องจุดแล้วไม่ติด
ทำไม
จุดที่เราไม่ติดอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ไฟในการช่วยจุด
คือมึงอยากจะโชว์อันเนี้ย
อันนี้คืออยากโชว์
อยากจะโชว์อันนี้
นี่นะครับจุดนะครับผม
เอา ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
แล้วไงต่อไงต่อ
จากนั้นก็เอากระทะมาวาง
กระทะมาวาง ผิดด้านผิดด้านผิดด้านนี่มึงไปเรียนทำอาหารมาจริงไหมเนี่ย
เอาผิดด้านผิดด้าน เรียนจริงมา
เดี๋ยวบางคนถามว่าเฮ้ยมึงใช้น้ำมันไอ้นั่นหรือเปล่าแกะให้คนดูเลย
เอามานี่ อันนี้ใช้แบบสำหรับมืออาชีพคือโปรเทคนะครับ
เออ
โปรเทคโปรสำหรับมืออาชีพ
ช่วยหล่อลื่นได้อย่างดี
หล่อลื่นจักรยานยนต์4จังหวะนะครับมันมีสรรพคุณด้วย
สรรพคุณคืออะไร
พัฒนาขึ้นเพื่อประสิทธิภาพประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยมเฮ้ย
เห็นไหม
ทอดแล้วประหยัด
ประหยัดน้ำมัน
น้ำมัน
มันมีอีกนะมันมีอีก
ช่วยเครื่องยนต์ทำงานได้เต็มที่ในทุกสภาวะการใช้งาน
มันเปรียบเสมือนกับว่า เห็นป่ะทุกสภาวะการใช้งานปลาเหมือนกันบางทีเราทอดด้วยอุณหภูมิไฟแรงหรือไฟอ่อนเนี่ยบางทีถ้าใช้น้ำมันปาล์มเนี่ยมันจะปรับไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อันนี้คืออย่างดีช่วยปรับได้ทุกสถานการณ์
แล้ว เพิ่มสารคุณภาพพิเศษ CA
เฮ้ย
ทำให้เครื่องยนต์สะอาดและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
เปรียบเสมือนน้ำมันก็คือยืดให้น้ำมันไม่ดำเห็นยังว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันดีกว่าน้ำมันปาล์มยังไงแต่แพงนะอันนี้ขวดละ100 กว่าบาท
100 กว่าบาทครับ
100 กว่าบาทอ่ะฮอนด้าไม่ได้สปอนเซอร์
คือ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าถ้าเจ้าไหนอยากสปอนเซอร์อินเดนิเซอร์หรือว่าอะไรก็ได้หมด
เยี่ยมงให้มันสปอนเซอร์ทำอาหารนะ
ก็เอ้าช่องทำ
ทำได้จริงใช่ไหมเนี่ย
คุณเคยเห็นช่องทำอาหารมีสปอนเซอร์น้ำมันเครื่องไหมครับ
ถ้าใครอยากให้มีคอมเมนต์บอกด้วย
เนี่ยถ้าคนดูเยอะๆนะ เข้าได้ทุกอย่างอ่ะเอาจริงๆน้ำมันเครื่องหรือว่าเป็นอะไรน้ำมันหยอดโซ่ไหม
จริงๆนะ
ได้หมด
ได้หมดอ่ะต่อทำดีกว่าทำดีกว่าทำ
ใส่น้ำมันก่อนมานี่เลย
อันนี้เดี๋ยวเขาหาว่าของปลอมไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูนี่ยังซีล็อกอยู่นะซีล็อกหมดนะ
โอ้โห
นี่ก็จริงนะฮะนี่มีซีลอยู่นะเราใช้ของจริงนะโอเคนี่นะมันก็จะเป็นหลุมนะ
นี่ครับ มานี่เดี๋ยวเทดูเลยมากล้องไม้ใกล้กล้องไม้ใกล้เทน้ำมันลงไปเลยนะครับนี่
จัดไป
นะครับ
เฮ้ยแม่งเหมือนน้ำมันปลาเหมือนกันเนี่ย
ใช้หมดขวดนะ
ให้หมดขวดเลย ปิดฝานะคือทุกคนที่ดูนะครับช่องเราเป็นช่องทดลองอย่าทำตามนะใครทำตามไม่รับผิดชอบไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดูแต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันทอดได้จริงไหมนะอย่าทำตามนะพี่เตือนแล้วนะน้องๆทุกคนอย่าทำตามนะอันนี้คือเป็นการจำลองสถานการณ์ให้เห็นว่า
ไม่บอกก็ไม่น่ามีคนทำ
ถ้าบ้านผมบึ้มผมรับผิดชอบเอง
โอเค ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนแล้วเราทอดเลยโอเคป่ะไฟร้อนแล้วท่านผู้ชมไปนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
ไป
ไป
เอามันกระเด็นเพราะวางแรงกันแหละป้าเลยวางแรงขนาดนั้น
เฮ้ยสิมันดีจริงว่ะ
นี่ครับ ข้อดีคือน้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะครับ
เออ
เอามันกระเด็นเพราะวางแรงกันแหละ ถือว่าดีอ่ะ
น้ำมันไม่กระเด็นเลยนะ
แนะนำให้ทุกคนลองดูได้
แต่กลิ่นนี่
ทีนี้เริ่มเลย
<laughs> กลิ่นนี่เรื่องเลย
โอ้
เดี๋ยวรอดูไปยังไงนะครับใครดูอย่าลืมกดไลค์กด
นี่ตอ
subscribe กดกระดิ่งกันนะ
นนี้เราผมตักน้ำมันราดขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะราดขึ้นข้างบนนะครับให้มันทั่วตัวนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวไปรอดูตอนเสร็จดีกว่านะครับ
โอเคผลงานที่ทำเฮ้ย
ผลงานชิ้นเอกครับผม
มันมีความกรอบนะ
ดูความน่ากินมากเลย
มันมีความกรอบบางๆตรงหนังนะแต่คือผมบอกเลยว่าตอนที่ทำเนี่ยคือผมให้มันสุกได้แค่นี้จริง
ใช่ครับ ตอนนี้บ้านผมกลิ่นน้ำมันเครื่องเต็มบ้านแล้วครับ
คือที่จริงเราน่าจะออกมาทำข้างนอกเว้ยแต่ฝนมันตกไง
ที่จริงเราไม่น่าทำเลย
เอ้ยไม่ได้มันเป็นคอนเทนต์ที่ดีอย่างน้อยในประเทศไทยก็ไม่เห็นมีใครทำ
คลิปหน้าใครอยากให้ทอดอะไรคอมเมนต์มาใช้น้ำมันเครื่อง
เฮ้ยศิลป์เราตาม step ช่อง
สเต็ปอะไร
ทำเราต้องกินให้ดู
จัดไปกินเลย
ว่าผมจะมากินให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงสิ่งที่อยากรู้คือตายแล้วจะไปไหนเดี๋ยวผมมาบอก
ได้ครับ ได้เลยครับ เริ่มจากการตายก่อนนะครับ
มาลองดูนี่นี่นะลองหั่นดูเห็นปะ เนื้อแม่ง
เฮ้ยสวยร่อนสวยเลย
เห็นปะเฮ้ยศิลป์
อุ้ยนุ่มเลยนะ
ดูดิแม่งร่อนเหนือนี่มาเลย กิน
หอม
เหม็นที่ไหน แม่งเหมือนกับการที่แบบว่าลดจุดระเบิดอ่ะกินแบบน้ำมันเครื่องเผาไหม้เฮ้ยแกต้องกินไปสิ
อ่ะจัดไป
บรรยากาศดีๆอะไรเย็นๆอย่างเงี้ยถ้าได้เบียร์สักแก้วกินกับอันนี้ก็อร่อยแล้วอย่าไปคิดว่ามันคือน้ำมันเครื่อง
เอาเบียร์ล้วนดีกว่า
อย่าไปคิดว่ามันคือน้ำเครื่องแม่งเหมือนน้ำมันปลาเหมือนกันเนี่ยอย่าคิด
ไม่คิดว่ามันคือปลาทอดปกติ
คิดว่ามันคือปลาทอดปกติโอเคนะจัดไปนี่นะครับได้ดูกันว่าปลาทอดด้วยน้ำมันเครื่องเป็นยังไงลองดูจัดไป
จัดมา
ได้เดี๋ยวก่อนใครอยากให้กินจริงๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ขอตั้ง 5,000 ไลค์ก็ได้คลิปหน้ากินให้ดู คลิปนี้คือกูดมให้ดูแล้ว
โอ้จะกินจริงนะเนี่ยโอ้อดเลย
สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้คลิปหน้าอยากให้ทอดอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกจะลองกินจริงอย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยว่าแม่งกินได้จริงไหมเนี่ยกลัวตายว่ะ
ไม่ต้องกลัวตายแน่
ตายแน่นอน ไป